ฮัลโหล หมี่เหลืองฟิล์มทุกคนรวมตัว เดี๋ยวแชร์ location ไปให้ ก่อนอื่นที่นัดทุกคนมารวมตัวในตอนนี้ เพราะว่ามีงานสำคัญมาก
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ที่อื่นมีต้องเยอะแยะทำไมต้องที่นี่ด้วยคะ
ก็ที่มาประชุมกันที่เนี่ย ก็เพราะว่ามันฟรีไงล่ะ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะว่าแต่งานด่วนของท่านหัวหน้าคืออะไรคะ
เอาล่ะ เราต้องประกวดเพื่อประกาศศักดาของหมี่เหลืองฟิล์มของเราให้โลกได้ดู
เอาความจริง
โอ้30,000ใครจะไม่อยากได้ล่ะครับ เอาเถอะนะ ไว้พรุ่งนี้เราไปคุยกันต่อ เอาละมากันครบแล้วสินะ เอาเราเซ็นล่ะ แต่ก็ช่างมันเถอะ เรามาเริ่มประชุมกันเลยดีกว่า ในฐานะที่หมี่เหลืองฟิล์มของเราเนี่ย มีความเป็นประชาธิปไตยสูง ใครมีความคิดอะไรเนี่ยบอกมา
ท่านคะ เราลองเล่าเรื่องความรักดีไหมคะ
เราต้องจากลากันแล้วนะ
บ่ไปบ่ได้บ่อ้าย
ไม่ได้ผมมีธุระ
สัญญาได้บ่ว่าสิกลับมา
ผมสัญญา
บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความฮักเฮาสองลมได้แม้ดินสลายยังมั่นคง
เอาพอละพอละ คนอื่นใครมีความคิดเห็นอะไรอีกไหม
ท่านครับ ส่วนความคิดของผมอะเป็นแบบนี้นะครับท่าน
วันนี้ผมขอยินดีต้อนรับทุกท่านทุกประเทศนะครับผมเข้าสู่ประเทศของผม วันนี้ผมก็พาทุกท่านมากินเลี้ยงเล็ก ๆ น้อยๆในย่างนะครับผม ก็อ้าวได้ข่าวว่าประเทศเมียนมาของคุณดีขึ้นแล้วนี่ครับ
ผมขอโทษที่มาสายนะครับ คือว่าผมเพิ่งลงจากเครื่องมานะครับ คือ แล้วเหลืออะไรให้ผมกินบ้างครับเนี่ย
เฮ้ย ไม่เอาอย่างนี้ ไม่เอาอย่างนี้ดิ เฮ้ย ถ้าเกิดเอาอย่างนี้ล่ะ
ผมกำลังวิ่ง วิ่งไปบนเส้นทางที่ไม่มีจุดหมาย ผมกำลังหาโอกาส หาความท้าทายกับตัวเอง ผมกำลังวิ่งแบบไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อโอกาสและความท้าทาย ที่มันจะโผล่ขึ้นมา
ก็เรื่องความรักของสาวไทยลาวดีกว่าค่ะ
หมูทะดีกว่าครับ
มันต้องเครื่องดื่มชูกำลัง
ความรัก
เครื่องดื่มชูกำลัง
หมูกระทะ
ความรัก
เครื่องดื่มชูกำลัง
หมูกระทะครับ
ความรัก
เครื่องดื่มชูกำลัง
อาเซียนของเราครับจะคงอยู่ได้ครับต้องมีทั้ง10ประเทศครับเพื่อสร้างโอกาสและความก้าวหน้าด้านธุรกิจอุตสาหกรรม หรือเรื่องภาษีการลดหย่อนภาษีนะครับ ส่วนความก้าวหน้านะครับจะก้าวหน้าทางด้านให้เหมือนยุโรปอเมริกาหรือต่างๆครับ ต้นคง
ลี่
เสียวใส่จริงๆคุณผู้หญิงคุณผู้หญิงสมัยนี้ แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละที แต่งตัวออกจากบ้านแต่ละทีช่างสั้นสิ้นดีนะแม่คุณเอ๋ย ผ้าผ่อนเม็ดละไม่กี่สตางค์ทำไม